ให้คนอื่นถือดีละ
ไอ้เหี้ยแจ็คไอ้เหี้ยแจ็คมันไปไหนแล้ววะพี่
อยู่ในตู้ไง
โลมาเลย
ออกแล้วไม่ใช่เหรอมันติดนานแล้วนี่ นี่ไงด็อกสิบเก้าละ
ไปแล้วเหลือเคสเดียว
สิบเก้าอะไรเคสนึง
มา
กันอยู่พี่กันอยู่
เขาอู้เขาอู้มันตามกูเขาอู้ตัวนึงตัวนึง
เอ๊ะใครว่างอ่ะพี่มา
ไอ้เหี้ยแจ็คอยู่ในตู้ไอ้สัส
จักแหลว จักแหลวคุยแล้ววะ
ไอ้เหี้ยแจ็ค
เขาส่งข้อความมาหากูจักแหลวเขาบอก
พี่ตึง
ใครไอ้เหี้ยแจ็ค
อะจักแหลวคุยแล้ววะ
ตึงกด
ไอ้เหี้ยมันหลุดแล้วโดนทีบ้องข้อกามไอ้สัส
จักแหลวเหี้ย
พวกยืนอยู่ได้ไรเหี้ย
ไปแล้วพี่ก็ออกมาแล้วออกมาแล้ว
เขาเขาหลังอู่รู้ใช่รู้ใช่เคยเล่น
เออได้
ว่าไงน้องชายเล็กของพี่
โรงพยาบาลแฟมละโรงพยาบาลแฟมละ
ไอ้เจ็ดไอ้แจ็คนี่แค่ขี้มูก
มองตาม
มันแค่ขี้มูกเลยอะ
เดี๋ยวคุยสภาสภาครับครบยี่สิบยังครับผมจะขอจบอะครับ ผมขอจบตอนนี้เลยครับ
เชี่ยโดนชน
ขอจบตอนนี้เลยครับประกาศให้หน่อยครับคุณเพื่อนผมอยู่ครับผมขอจบเลยครับสภา
อะไรนะพี่
เอ่อประกาศจบเลยไหมเขาเขาขอจบแล้ว
ใช่ครับผมขอจบแล้วครับผมไม่ไหวแล้วครับสภาประกาศเลยครับ
อ่าประกาศประกาศว่าจบ
เพื่อนผมไม่ไหวแล้วครับเพื่อนผมไม่ไหวแล้ว
ใช่ครับ
ไปหาพี่ไม่เจอแล้วเนาะ
ผมยังไหวนะเพื่อนผมไม่ไหวคนเดียว
พี่เคพี่
ใช่ครับ
ดีถ้าผมไม่ไปเองนะเนี่ย
นี่จบได้ใช่ไหมครับสภา
อ่าแล้วถ้าเราขอจบจบได้จบได้แต่ว่ามันมีค่าสินสงครามนะ
ก็ก็ก็นับเป็นสภาไอ้ก็นับเป็นใบไงครับที่เหลือ
อ่าถูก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 
ใบเท่าไหร่อ่ะอยากรู้ว่า
สองสองสองแสนสองแสน
สองแสนห้าหรือสองแสนครับ
สองแสนดิใบละสองแสนดิสองแสนห้า
โอเค
ใบละสองแสนใช่ไหมครับสภาสองแสนเนาะ สองแสนใช่ไหมสภา
ถามแป๊บได้ไหม
สองแสน
เอ้ยตาเพชรตาเพชรคิดไว้แล้วสองสองต้นหรือสองห้า
สองแสนไม่ให้หรอ
สองห้าสองห้า
ใบสองแสนห้าใบสองแสนห้า
เกือบแล้วเกือบแล้วถูกปะล่ะ
ตอนนี้ยี่สิบใบแล้วใช่ป่ะครับ
ยี่สิบแล้วยี่สิบแล้ว
ยี่สิบแล้วใช่ไหมโอเคนั้นจบเลยครับถ้ายี่สิบแล้วจบพูดเองนะว่ายี่สิบจบเลยครับขอจบเลย
สิบเก้าไว้ตัดไอ้เจ็ดชวนเลยชวน
เช็คแล้วใช่ไหมยี่สิบอ่ะ
ล่าสุดเมื่อกี้เข้าไงยี่สิบพอดี
โอเคครับจบเลยครับ
โอเคยี่สิบแล้ว
จบเลยครับ
ประกาศเรียก
จบเลยครับ
ไม่แต่ว่าเคสถ้าถ้ามีเคสห่ออยู่จะไม่ไม่ให้เขาชุบนะก็ต้องตามเคสเดอร์ตามปกติของที่นี่
ยังไงครับงงขอจบมันก็ต้องคืนหรือเปล่าครับ
ไม่ไม่คืนครับที่นี่ไม่คืนที่นี่ปล่อย แต่ว่าไม่สามารถอุ้มได้อีก
มันเป็นมันเป็น
ถ้าของที่นี่
วัฒนธรรมไอ้เจ็ดเป็นวัฒนธรรม
งั้นก็งั้นก็ประกาศที่ประกาศ
ได้ครับได้ได้ได้กำลังประกาศอยู่ให้น้องประกาศอยู่จ้า
ใครประกาศใครประกาศเดิน
ถ้าถ้าปล่อยอ่าถ้าสมมติว่า
อืม
จบแล้วเราประกาศไปแล้วใช่พอประกาศเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย
เขาไม่สามารถห่อเพิ่มได้
อ่าแล้วแต่ที่อุ้มอยู่ก็คือต้องอุ้มไปถูกไหมแล้วถ้าเออ
ใช่ใช่
แล้วถ้าเออ
เออก็ต้องรับผิดชอบชีวิตตัวเองเหมือนกันครับเพราะว่าเคยประชุมอันนี้เคยประชุมรอบใหญ่อยู่เหมือนกัน
มันจะมันจะหักใบไหมอะหมายถึงว่ามันจะหักใบไหมเพราะว่าผมขอจบไปแล้วไงอย่างเช่นเหลือยี่สิบ
เออ
จะจบใช่ไหม
อ๋อโอเคเอ้ยอันนี้อันนี้เราเราไม่เคยหักนะไม่ประกาศไปก่อน
มันต้องหักนะครับสภาผมว่าสภาควรหักไม่ก็คือปล่อยไปเลยครับทำให้ถ้าอยาก
ไม่เพราะว่า เข้าใจเข้าใจนะแต่ว่าตอนเนี้ยอันนี้เดี๋ยวรอเอาเข้าที่ประชุมครับเพราะอันเนี้ยมันเป็นกฎดั้งเดิมใช้มาปีกว่าแล้วไม่เคยเปลี่ยนเลย
ต้องเปลี่ยนผมว่าต้องเปลี่ยน
วัฒนธรรม
อันนี้
อันนี้อันนี้เดี๋ยวรอเข้าที่ประชุมก็ได้ไม่เป็นไรผมเข้าใจอยู่เข้าใจมุมนี้เข้าใจเข้าใจเข้าใจมุมนี้อยู่
มันเป็นช่องโหว่นะครับอันเนี้ย
อ่าก็คือพูดง่ายว่าถ้าสมมติมีเออเกินอย่างเงี้ยก็คือหักบัตรประกันที่เหลือไปถูกต้องไหม
ถูกต้องครับเพราะว่าเพราะคุณบอกว่าใครอุ้มอยู่ก็อุ้มไปไม่ไม่
โอเค ใช่ใช่
ได้เพราะงั้นแล้ว
ใช่คือเอางี้คือก่อนนั้นเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวบอกปัญหาก่อนก่อนนั้นเนี่ยปัญหาปัญหาเฮ้ยเอ้ยแม่งประกาศผิดสภาลนจัดคือประเด็นนะออกวอก่อนคือเข้าใจแต่ว่าก่อนอันนี้ที่มันเคยมีปัญหานะอันนี้อันนี้ลองอธิบายเหตุผลก่อนว่าทำไมสภาถึงให้เล่นเพราะว่ามันเคยมีแบบทั้งชุบแล้วไม่ชุบอ่ะเก็ตไหม
ครับครับ
ใช่มันเลยมีปัญหาแต่อันนี้ผมเข้าใจนะเดี๋ยวเราลองคุยก็ได้เรื่องเนี้ยแล้วเนี่ยเสร็จนี่เดี๋ยวพี่ตูนประชุมพรุ่งนี้น่าจะพรุ่งนี้เลย
พรุ่งนี้ดีกว่าครับ
ใช่ใช่โอเคประมาณนั้นแต่ว่าก็ต้องใช้กฎเดิมไปก่อนนะอันนี้ผมชี้แจงก่อน
ได้ครับได้
ครับครับโอเคเอ้ยอันนี้อันนี้ผมอันนี้มันเข้าท่าดีอันนี้ผมชอบ
ประกาศอะไรอ่ะ
ครับ
อะไรขึ้น
เออเคสที่อุ้มอยู่ครับอ๋อเห็น
จบเพื่อนเพื่อนขอจบไม่ไหวเพื่อนเราลองแล้วเพื่อน
ไม่ไหวเพื่อนไม่ไหวมึงร้องอะมึงงอมจัดใช่ไหมเจ็ดมึงงอมจัดอะ
งอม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 
มึงงอมจริงมึงงอมจริงงอมจริง
งอมเพื่อนงอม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 ขอจบ
มันเป็นวัฒนธรรมเพื่อนเป็นวัฒนธรรม
ได้เพื่อนงอมเพื่อน
งอมงอมเจ็ดงอมจัด
เข้าใจ
งอมไหวเฮียเพื่อนงอมแล้วอ่ะเพื่อน
งอมงอมไม่ใช่เจ็ดจะงอม
งอมจริงพี่งอมจริง
ขอจบแล้วเพื่อนงอมแล้วเพื่อนงอมแล้ว
ครบแล้วเพื่อน
ยี่สิบแล้วเพื่อน
น่าจะครบแล้วพี่ยี่สิบแล้ว
เท่าไหร่วะเราจ่ายไปได้ห้าล้านเนี่ยยี่สิบห้า
กี่ก้ากี่ก้า
เดี๋ยวยี่สิบอ่ะ
ป้ากี่ก้า
ไอเจ็ดงอมจัด
งอมจริงงอมจริงงอมจริง
ไอ้เกมถ้ามึงไม่ทำเงินนะไอ้สัตว์
กูทำอยู่แล้วเพื่อนกูต้องไปเปิดบอลนี้ต้องทำเงินอีกไง
แม่เดี๋ยวมึงเอาทุนไปสิบล้านไม่ทำเลย
กูต้องทำบอลอยู่แล้ว
มึงมึงติดทุนมึงมึงเอาทุนไปไปซื้อเหรียญใช่ไหมมึงต้องหาทุนมาคืนนะห้าล้าน
ไม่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 เอาให้แจ็คไปแล้วให้แจ็คไปหมดแล้ว
อ๋อสิบล้านนะฮะ
ไม่สิบล้านอยู่ที่มึงไงสิบล้านทุนอยู่ที่มึง
ไม่กูแว่งไปแล้วไงแว่งไปห้าล้านมันเอามันเอาตังค์กูไปใช้ห้าล้านไงเพื่อนกำไรอ่ะ
เอาไปซื้อเหรียญแก๊งเพื่อนไปซื้อเหรียญแก๊ง
เหี้ยทุเรศไปไหนสัตว์
แล้วมึงก็ต้องให้เอาอีกห้าล้านอ่ะมาให้มาให้ไอ้แจ็คไง
ให้กูให้ไปแล้วไงเพื่อนกูให้ไปแล้วเพื่อนกูให้ไปแล้ว
อ๋อ
เล่ดิเหี้ย
กูกลัวไปซื้อเหรียญแก๊งเพื่อน
เงินกูครับไอสัตว์
เดี๋ยวกูเอาห้าล้านให้มึงไปหมุนไม่น่าพอแจ็คห้าล้านไม่น่าพอบ่อนอ่ะเพื่อน
ดูแม่งทำตัว
ไม่คุณไทคูนเขาจะมาเล่นหรือเปล่าแล้วคุณไทคูนไม่มาเล่นก็
มามาอยู่แล้วถ้ากูอยู่อ่ะ
ดูแม่งทำตัวเดี๋ยวเฮียเกมอ่ะ
ไม่เพื่อนตอนนั้นตัดมันบีบ
พี่แจ็คเบาพี่พี่แจ็ค
กูตัดสินใจพลาดไปเพื่อน
เฮียทุเรศ
อย่าถอดจุดเพื่อนอย่าถอดจุดใส่ใส่เสื้อแบบ
ก็กูเอ๋อเป็นเฮียกูเป็นคนบ้าเฮียไปไอ้บ้าไอ้บ้าไอ้เฮียกูเป็นคนบ้าไว้สัตว์
เดี๋ยวขอเอามึงอีกไอ้เฮียใส่ดอชุดเนี่ย
เธอไอ้เฮียกูเป็นบ้าไอ้สัตว์มึงอะไรกูนักหนา
ว่าว่าว่า
เออกูเปิดเองไอ้แค่เดี๋ยวมึงไปเปิดกูก็ได้
ได้เพื่อน
เสียงด้วยเอออ๋อ
สองเออแล้ว
สู้ๆน้อง story ก็เออเป็นธรรมดา
ไม่ครับซื้อจุดครับซื้อจุด
เนี่ยทุนทุนก็
มันเหลือห้าล้านได้ไงวะ
พี่มีกลับมาแล้วใช่ป่ะทุนทุนกลับมายี่สิบใช่ป่ะ
ซื้อจุดครับไม่ไม่กำไร
แล้ว แล้วกำไรอ่ะสิบกำไรสิบล้านถูกไหมวันแรกอ่ะ
เออเออ
อ่ะไอ้เหี้ยเกมใช้ไปห้าล้านไง
อ๋อ
ซื้อเหรียญแก๊งไปทีล้านเก้าซื้อเหรียญแก๊งไปทีล้านเก้า
เออมันก็คือห้าล้านแหละไอ้เหี้ยเกม
โอเคเพื่อนโอเค
เถียงอยู่นั่นน่ะ
ไม่เพื่อนกูบอกเฉย
เป็นโรคอะไรวะทำไมทำไมต้องเถียง
มึงต้องเอาเงินนั้นน่ะมาให้กูไอ้เกมเพราะว่ากูจะไปไปหมุน
เงินไหน
เงิน
อ๋อก็คือก็เดี๋ยวไปเก็บแก๊งไงเดี๋ยวไปเก็บแก๊งก็คือเราไม่ต้องขายเหรียญเดี๋ยวเราเก็บแก๊งเอา
ไอ้มึงเก็บเขาไปแล้ว
เออหกแสนมึงเก็บไปแล้วไม่ใช่เหรอเพื่อน
ไม่หกแสนนี่ค่าเพลงอย่างเดียวหกแสนนี่ค่าเพลงเดียว
อะไร เหี้ย
เดี๋ยวเก็บวันละห้าหมื่นไงวันละห้าหมื่นอ่ะที่คุยไว้หลังวันที่สิบเจ็ดอ่ะ
กูเดี๋ยวได้เกมกูโอนให้มึง ห้าล้านสองแสน
อ่า
แล้วมึงจะเก็บตังค์แก๊งอีกที่อะไร
ไม่เงินแก๊งเก็บเงินเงินแก๊งเก็บได้แค่เท่าไหร่เองเก้าล้านหกเองตอนเนี้ย
ไม่ใช่ไงก็มึงมึงยังไม่พอเหรอไอ้เกม
เก้าล้าน
ซื้อเพนสิบห้าล้านซื้อเพนสิบห้าล้าน
ก็ครบแล้วไงก็แจ็คให้ไปแล้วไง ก็สิบห้าล้านแล้วมึงอ่ะติดเนี่ยแก๊งเนี่ยเงินแก๊งเนี่ยติดกูสองเอ็มเนี่ยมึงต้องหามาให้กู
เออเพื่อน
ของส่วนตัวกูให้ไปอ่ะสองล้านเนี่ย
อ่าฮะ
เออเพราะกูจะไปตีไม้
ค่าเพนมันพอแล้วไม่ใช่ไหรโง่
มันพอแล้วใช่แล้วมึงจะเก็บเงินแก๊งอีกทำไมเกม
ไม่
อะไรอ่ะ
ไม่ไม่มึงฟังกูนะก่อนหน้านี้คุยกันไว้ว่าหลังที่สิบเจ็ดจะเก็บเงินแก๊งวันละห้าหมื่น
เออแล้ว
เออ ก็นี่ไงก็จะเก็บเก็บเงินแก๊งวันละห้าหมื่นไงที่คุยไว้หลังที่สิบเจ็ดอ่ะ
กูไม่ได้ถามมึงจะไปเก็บวันไหนกูถามว่าเดี๋ยวตอนเนี้ยมึงจะเอาเงินที่ไหนมาให้กู
เออกับกูด้วยกูด้วยสองเล่มน่ะกูด้วย เอาเงินไหนมาให้
มึงฟังไรเจ็ดมึงฟังกูนะ
เออ
อ่ะ มึงบอกว่าอะไรมึงจ่ายค่าเบรกลิสอูมาล้านไอ้ห้าแสนใช่ไหม
เออ
รวมอยู่นั้นอ่ะ ค่าเบรกลิส แล้วก็ค่าเพน
ไม่ กูถามมึงเนี่ยว่ามึงอ่ะจะเอาเงินที่ไหนมา
อ้าว เจ๊เอาตอนไหน
เก็บเงินแก๊งไงเอา
เออห้าแสนกูจ่ายไปแล้วไงเอ
เออ
พูดว่าอะไร
เจ๊ตอนไหน
เอ้ามึงฟังกูนะเจ็ดรอบที่แล้วมึงออกค่าเพนล้านหนึ่งใช่ไหม
เออ
อ่ะ
เจ๊ตอนไหนเจ๊
เราซื้อเพนมาแจกใครซื้อเพนมาแจกใคร
ส่งจีมาได้
แจกแก๊งไง
อ่ะแล้วสุดท้ายแล้วกูต้องเอาเงินจากไหน
จากแก๊งไง
เออแล้วไม่ถูกหรอกกูต้องเก็บเงินแก๊งไงกูผิดตรงไหน
เออเออก็แล้วแต่มึง
เออไม่ใช่กูเอาคนเดียวหรือไงเฮียซื้อของมาแจกอ่ะ
เออเออจริงจริงอันนี้กูเห็นด้วย
อ่ะกูพูดถูกไหม
แล้วเงินในแจ็คอะคืนยังไงคืนในแจ็คก็ที่มึงไปซื้อเหรียญอะ
มาทีนี้ซื้อเหรียญอะกูถามพวกมึงพวกมึงใช้เก็บเหรียญไว้หรือใช้ขายเหรียญแค่นั้น
ขายไม่รู้ไม่รู้แล้วแต่มึงดิมึงตัดสินใจมึงเป็นคนรับคนเขาออกอะแล้วแต่มึงดิ
มึงเป็นคนรับเข้าออกอะไอ้เหี้ย
กูจะเอาตังค์ไอ้แจ็คไปเปิดบ่อนเนี่ยสิบเอ็มเนี่ย
ทางนั้นเราต้องขายเหรียญนะทางนั้นนะเพราะถ้าจะต่อไปใครจะทำที่อะไร
ใครจะมาซื้อใครจะมาซื้อ
ไม่มึงฟังเหรียญมันซื้ออยู่แล้วแก๊งมันไม่มีใครไปนั่งทำเราเข้าแก๊งออกแก๊งอะกูจะบอกให้สภาขายถูกด้วย
ขายเท่าไหร่
สามหมื่นห้าไปทำไม่ประมาณห้าหมื่นอ่ะ
เออแล้วไปต่อ
แล้วไม่กี่เหรียญนะ
ตอนนี้เหลือร้อยสามสิบ
สามสิบมึงก็ขายเหรียญเดียวไง
ฮะขายกี่เหรียญนะ
เหรียญเดียวเท่าไหร่เหรียญละเท่าไหร่
ถ้าขายกันเดี๋ยวสี่หมื่นน่าจะได้อยู่นะ
เสียวจริงเหรียญสี่หมื่น
เอ้า
ถือว่าได้กำไร
กำไรห้าพัน
ไม่มันมันไม่มีคนทำจริงไม่มีคนทำจริงเหรียญแก๊งอ่ะเฮียใช้ของเฮียไม่ดำนงดำน้ำเนี่ยดำเฮียเต็มไปหมด
กว่าจะได้ครบวันไหน
เนี่ยก็แต่หลัง story เนี้ยประกาศขายเลย
ก็คือได้เลยใช่ไหมของไอ้แจ็คเนี่ย
ก็จะประกาศขายเลยคนซื้อก็ได้เลย
สองวันใช่
เออได้อยู่แล้ว
เพราะว่ากูจะไปเที่ยวไงงั้นกูจะฝากสิบเอ็มไว้มึงไปทำทุนนะ
เที่ยวไหนวะอ๋อโอเคที่คุยไว้รู้เรื่อง
เออเจ็ดวันอ่ะกูไม่อยู่
รู้เรื่องพี่อ่ะ
พี่เกมมานี่หน่อยพี่
เอ้ยเกมมานี่เพื่อนกูมีอะไรเล่าให้ฟัง อย่างฮา
อย่าบอกนะ
เออเดี๋ยวเล่าให้ฟังฮาจริง
กูเรื่องกูชัวร์
ไม่ใช่เรื่องมึง
โอเค
เรื่องกูเลยอ่ะ
เอออะไรวะมันทำอะไรวะ เฮ้ยแต่ตอนรีวิวฟ้ารีวิวฟ้าแม่งกดวอลมันพูดว่าอะไรวะมันพูดว่าไอเอาเจดิเอาเจดิไอเชื่อพูด
ว่าว่าว่าเจ็ดว่า
กูไปกูไปแจ้งแอดมินมาเพื่อน
ว่า
ตอนแรกอ่ะตอนแรกอ่ะกูกูด่ามันใช่ไหมไม่ได้ไปด่าคือมันอุ้มกูถูกปะ
เออ
มันอุ้มกูเสร็จปุ๊บแล้วกูขอพูดมันแบบขอพูดมันใช่ปะ
เออ
ขอพูดมันเสร็จปุ๊บแล้วกูก็ด่ามันนะแบบด่ามันอ่ะมันให้กูพูดแล้วกูก็ด่ามันใช่ปะ
เออ
ด่ามันพังเลยแบบด่าเสียแล้วแล้วทีเนี้ยมันก็ปิดไมค์กูกดปิดไมค์กูใช่ปะแล้วแม่งก็พูดในวอลว่า เฮ้ยไอ้เฮียเฮียเจตตี้อยู่กูเว้ยใครจะอุ้มแม่งบ้างวะอันนี้เรียกชื่อกูใช่ปะหนึ่งละ แล้วกูเข้าเมืองนี้มาเพื่อนกูไม่เคยซื้อขายกับใครนะของอะ แล้วกูก็ไม่เคยใช้ชื่อตัวเองไปบอก
ไม่เพื่อนมึงเป็นมึงก็ต้องเข้าใจ
แล้วแล้วบัตรประชาชนกูเนี่ย ชื่ออเวกนะอเวกนะไม่ใช่เจตตี้นะเพื่อน
ชื่ออะไรเพื่อน
อเวกเพื่อนชื่ออเวกประชาชนกูอะแต่เรียกกูแบบเจตตี้เลย
ใช่เหรอเพื่อน
เออแล้วกูก็ไปแบบไปแจ้งแอดมินแล้วแต่แอดมินก็บอกว่าเดี๋ยวรอคุยหลังนี้กูอยากรู้เหมือนกันว่ามันอะรู้จักกูได้ไงแค่นั้น
ไม่มึงมึงจำตอนที่กูโดนอุ้มแล้วมึงมาบัมตรงเลเวลฟ้าได้ปะ
เออทำไมอะ
เออแม่งพูดว่าแม่งโดนบัมแล้วบอกเฮ้ยมาเอาดิมาเอาดิมาเจดิมาเจดิ
ได้อะรู้จักกูได้ไง
มันรู้จักเพื่อนมันรู้จัก
กูงงเลยกูแบบฮะ
รู้จักกูได้ไง รู้จักกูได้ไง
เจไม่ได้นี่คุยอะไรด้วยหน่อย
ไอเจมันแทบไม่ได้พูดเลยเฮียแม่งรู้ดูเสียงเนี่ยว่าเฮีย
เออ
ไม่ไม่ไม่เจนี่ก็ได้มั้งไอรถมึงเปิดทุนมาเฮียมันเลยรู้ไอ้สัตว์
เอฟซีตัวน้อยนะเพื่อน
กูจะกูจะคุยเรื่องนี้กับมันว่ามันรู้จักกูได้ไง แค่นั้นเอง
แต่รอดูว่ามันตอบไงพี่
พวกมึงเคยคุยกับพวกมันปะ
ไม่เคย
ไม่เค
ไม่เคยนะไม่เคยคุยเรื่องมึงนะ
อ๋อไม่เคยแบบอ๋อโอเค
เออ
แต่ตอนผมตายอยู่มันขออุ้มพี่แจ็คเลยนะเว้ย
เดี๋ยวมา เราแจ็คก่อน
แล้วเดี๋ยวไปรับคลิปด้วยไหม
ปิดจออะไรไม่ต้องปิดหรอก อยากรู้เหมือนกันครับ ไม่ต้องปิดไม่ต้องปิด
เริ่ม
ทำควยมึงไอ้เหี้ยไอ้ทุเรศ ทำเหี้ยอะไร
ตาลิกาโตมาติกาโลตาโมตาเลอาบิกาโลตูมุกิตาลุกาตูลาตูลากิตุลาตุกาโต
อย่ามันยาวอ่อน
กิตากุลาปุนาเต
ดีดีเพื่อนดีดีอย่ามันยาวอ่อนเพื่อน เหมือนจริง
สมาลิกาตา
อย่ามันยาวอ่อนไอ้เหี้ยดีดีเพื่อน ไอ้สัตว์ อ่าจริงเพื่อน
แล้ว
เอ้ยพากูไปเลยไปเลยเพื่อน
เอาอะไรไม่เอาบัตรประกัน
เออเหี้ยกูโดนอุ้มเพื่อน มันจะลอกกูเพื่อนเหี้ย
ขอจบแล้วเพื่อนยอมเพื่อนงอมเพื่อนยอมเพื่อนไม่ไหวเพื่อนงอมเพื่อน
ปะตุกันละตาเกปิตุละกะ มาติกานุมลาปะ
อ่าจริง
หลุดจริงเหี้ย
ไอ้คนในเมืองนี้มันรู้จักกูเยอะอยู่นะเนี่ยเพื่อน
เออ
เออ
วันทองขนองเดชกันเพื่อนแก
มันเรียกชื่อกูเป็นว่าเล่นเลยเพื่อน
แกแกชื่อวันทองขนองเดชอะเพื่อน
รู้จักกูเต็มเลยเพื่อน
จริง
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวโดนน้อยเพื่อนมันโดนกูเหลี่ยมหน่อยเพื่อน
เนี่ยโอ้แม็ก
ผมเลยพี่
มาตุละกะมาติละตโมเตลากะติละโมกะโตละเต กะติโลโมเตลา อ่ะ อะปะติละโตมเต กิโมโตโลโกตา ปะตะละกะ
มึงโดนกูต่อแน่เหี้ยคาบุกิสัตว์เดี๋ยวมึงโดนกูต่อแค่นั้นแหละ
อะไรของมันวะไอ้เหี้ยกูก็แค่พูดภาษากูอะเพื่อนอะไรอะอย่างเหลืออะไรคุย
เออยิงเฉยเลยเพื่อน ไอ้เหี้ย
อะไรกูทำอะไรผิดไหนเหี้ยกูไม่ได้คุยมันด้วยไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยยิงเฉยเลยเพื่อน ไอ้เหี้ยอย่างงี้ไม่หนีไม่โอนะอย่างงี้ไม่โอนะ อย่างงี้พี่ไม่โอนะน้อง ยิงได้ไงอ่ะ
กูจะไปนอนแล้วไอ้สัตว์ กูอาบน้ำมาพี่ นอนพี่
ได้เพื่อนหนีพี่กูจะไปเปิดบ่อนแล้วไอ้เหี้ยเวลาหน้ามีเอาวะเพื่อน
มีเพื่อน
เนี่ยหาตังค์ก่อนเพื่อน
เอ้ยมันยิงกูฮะเพื่อน
เออ
ไอ้เหี้ยคาบุกิเป็นพยานให้กูนะเพื่อน
เออ เออใช่ใช่
แต่ถ้ามึงไม่เป็นพยานให้กูนะ
รอมันหนึ่งหนึ่งเพื่อนหนึ่ง
มึงโดนกูหนึ่งหนึ่งวงแตกแน่ ไอ้สัตว์กงแตกแน่
เอาหนึ่งหนึ่งเพื่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้
มาติดแล้วเกิดมาติดแล้วเตอร์ มาติดแล้วกาไว้ส่งกูกันละกันเอาตังค์ไว้จ่ายมันห้าล้าน เอาตังค์ไว้จ่ายมันห้าล้าน
ไอ้เหี้ยเก๋
ยี่เกมติดหนี้กูอีกอะเอาอีกแล้วเอาตังค์กูไปติดหนี้อีกอะ สิบล้านแล้วติดหนี้กูเนี่ยสิบล้านเนี่ย
ไอ้เหี้ยเก๋มาจริง ไอ้เหี้ยไอ้ไอ้ไอ้ค่าเพนที่ตีคาบุกิใช่ไหมเราออกคนละล้านใช่ไหมมึงรู้ว่าเหี้ยเกมออกเท่าไหร่
เกี่ยวอะไร
ไอ้เหี้ยออกสามแสนเหี้ยโคตรทุเรศอะ
ทุเรศจริง
แล้วบอกแล้วบอกออกเยอะไอ้เหี้ยออกสามแสน
ไอ้เหี้ยเงินหมอก็อมไอ้เหี้ยเกมตัวเหี้ยเลยกูบอกให้เกมอ่ะ
ดูดิดูดิอยู่นู่นอ่ะ
เหี้ยเกมตัวแบบตัวอมเงินเลยกูบอกให้
ไอ้เหี้ยดูโคตรทุเรศดูแม่งดิ
ทุเรศไอ้เหี้ย
ห้าล้านกว่าไอ้เกม
ไอ้เหี้ยสิบล้านแล้วเดี๋ยวถ้ากูจ่ายกูจ่ายตรงนี้เดี๋ยวกูโดนอีกห้าล้านไอ้เหี้ย มึงหามาใช้กูสิบล้านอ่ะไอ้สัส
ไอ้เหี้ยเกมตัว
ใส่บินกูได้ไหมล่ะทางนั้นอ่ะ
ไปตายไปเกมไป เหี้ย
ไปเพื่อน
มีอะไรจะจะเกิดอะไรขึ้น
ไอ้เหี้ยเกมเหรอไอ้เกมมันเลื้อนนี่อ่ะจะเอาตังค์ผมห้าล้านไปจ่ายค่าบัตรประกันอีกแล้วไอ้เหี้ยเนี่ย
มึงอะไรควายยาวอ่ะดิ
จะ จะเอาตังค์กูจ่ายแล้วไอ้เหี้ย หวยไม่ทำเลยอ่ะไม่ทำงานเลยอ่ะ จะเอาแต่แจ็คอย่างเดียวเลยอ่ะแจ็คก็มีวันหมดนะไอ้สัตว์ คุย
ค่าเพลงออกอะไรนะ
นี่ค่าเพนค่าเพนกูไม่ได้ใช้ด้วยไอ้สัตว์กูบอกให้ กูใช้กูใช้แค่สี่สิบอันน่ะในตู้อ่ะที่เหลือไอ้เหี้ยเกมเอาไปหมดเลยสัตว์
รอบแรกมึงออกล้านหนึ่งใช่ไหมรอบที่ตีคาบุกิอ่ะ เออกูออกล้านหนึ่งออกเท่าไหร่เกมไอ้รอบ
สามแสนห้า
ทุเรศจริง
แต่ก็ยังดีที่ออกอะเพื่อนออกน้อยแต่กูออกนะเพื่อน ไม่แต่ออกน้อยแต่กูก็ออกนะเพื่อน
ไอ้เหี้ยคุยแม่งเอาตังค์เราไปแอคเพื่อน
ตอนมึงเปิดตอนมึงเปิดบอลมึงแอคจริงเพื่อน
กูไม่แอคไอ้ควายก็เงินก็เขาก็รู้เงินเปิดบอลในที่อ่ะ
มึงแอคจริงตอนมึงเปิดบอลอ่ะมึงข่าวเทสลามึงแอคจริงเพื่อน
กูไม่ได้แอคไอ้สัตว์ก็เงินเปิดมันก็เงินเปิดบอลอยู่แล้วเงินหมดเวียน
โอนตังค์โดนเขาบิดอีก
โอนไปเก้าหมื่นไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยคนที่ชื่ออะตอมเหี้ยดิบิดหนีเลยไอ้เหี้ย
เอาดี
เดินมาบอกกูไอ้เจ๊ไอ้เหี้ยใครวะชื่ออะไรมันจำได้ป่ะเหี้ยมันขโมยตังค์เก้าหมื่นใครวะไม่เป็นไรหรอก
ไม่ไม่มันเป็นไอ้เต้าด้วยไอ้เหี้ยถ้ากูไปกูไปทำมันนะมันร้อง
เอาแล้วมึงโอนไปให้มันทำไม
มันมันไอ้เหี้ยเจ็ดไอ้เจ็ดไม่ช่วยกูโอนเลยอะจังหวะนั้น
ติดหนี้กูห้าล้านเก้าหมื่น
เอ้าเฮียทำไมนี่เพิ่มไอ้เกม
ไอ้ส่วนไอ้มึงคือต้นมึงคือต้นไอ้แจ็คหมดยังเนี่ยไอ้เจ็ด
อะไร
อะไรบ้าง
คือหมดแล้วไอ้
มึงคือต้นหมดยังมึงคือต้นหมดยัง
ยี่สิบล้านอะนะ
เออไอ้สิบล้านไอ้เหี้ยคือยี่สิบล้านเหี้ยนะต้นอะต้นอะต้นที่เรายืมไอ้แจ็คมายี่สิบล้านวะไอ้สิบล้าน
อะไรเพื่อนกูถือยี่สิบล้านเพื่อนคืนหมดแล้วกูไอ้แจ็คก็ไม่มีอะไรอยู่แล้ว
อ๋อแล้ว
กำไรมึงอะมึงเอาตังค์กูไปใช้มึงอะไอ้สัตว์
แล้วกำไรอะเพื่อนกำไรที่เราเอาหมดนะเพื่อนกำไรอะ
กำไรก็อยู่กับมึงไงก็มึงเอาไปตังค์ไอ้แจ็คไปใช้ไง
ไม่กำไรกำไรสิบล้านอะเพื่อนกำไรสิบล้าน
กำไรสิบล้านอยู่ที่มึงไง
เออ
อยู่ที่กูยังไงวะ
อยู่ที่มึงสิบล้านไงตอนแรกไงแล้วมึงเอาเงินไปกูไปใช้ห้าล้านก็เหลือห้าล้านมึงก็โอนคืนมาให้กูไง
วันแรกเปิดบ่อนใช่ไหมมึงได้เป็ดแปดแปดล้านเจ็ดถูกไหมมึงโอนมาให้กูถูกป่ะอ่ะแล้วแล้วเมื่อวานแล้วแล้วแล้วเมื่อวานอ่ะกูขอมึงอีกล้านห้าให้ไปให้มันครบสิบล้านถูกไหม
ถูกเพื่อน
เออแล้วกูเอาสิบล้านนั่นอันนั้นทุนที่กูให้มึงรอบแรกไปเปิดบ่อนอ่ะกูคืนไอ้แจ็คไปแล้ว
อ๋อคืนไปแล้วใช่ป่ะเพื่อนที่แล้วก็คือกำไรที่ได้มาถูกไหม
เออกำไรอยู่กับมึงที่มึงเอาตังค์ไอ้แจ็คไปใช้ห้าล้านอ่ะ
ห่วยโคตรทุเรศไอ้เหี้ยเอาไปใช้แบบซื้อเป็นเงินตัวเองเลยเหี้ยเดินเหมือนเดินเข้าพารากอนเลยนะไอ้สัตว์
โอ้โหมันก็ไม่ซื้อเพื่อนมันก็เนี่ยเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวจบจะได้ขายให้คนในแก๊งละแน่ๆสามสิบเหรียญ
ขายขาย
ไม่เดี๋ยวคนในแก๊งจะมีคนออกสองคนแล้วเจ๊
มึงก็ขายราคาห้าหมื่นให้มันนะ
ไม่สามหมื่นห้าขายสามหมื่นห้าควายขายเท่าที่ซื้อ
เดี๋ยวขายก็ห้าหมื่นอีกเหี้ย
เราก็เจเบิ้มเหมือนคิงไซส์เขาจะกลับมารันแล้วไม่รู้ว่าเจเบิ้มเขาจะออกไปหรือเปล่า
เออกูได้หมดแหละ
น่าจะว่างประมาณสามที่อ่ะ
เออจะว่ากี่ที่ก็เรื่องของแม่งเลยไอ้สัตว์
เออแล้วคนที่ติดต่อเราไว้ตอนนี้ก็ไปอยู่คิงไซส์หมดแล้ว
เออเรื่องของมันเถอะไอ้สัตว์ไม่ได้ซีเรียสไอ้เหี้ยกูไม่ได้มาทำมาแข่งกับใครกูทำมาแข่งกับตัวเอง
จริง
เออกี่วันไหนเกม
ที่วันนี้นะ
กี่วันเนี่ยจะคือตังค์กว่ามึงอะกี่วันมึง
จบจบตอนนี้ก่อนเพื่อนจบตอนนี้ก่อนเพื่อน
จบวันนี้อยู่แล้วจบอยู่แล้ววันนี้
เออจบตอนนี้
จบแล้วเนี่ยก็จบแล้วเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวกูเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เดี๋ยวมึงกู้ตังค์กูไปจ่ายอีกเนี่ยห้าล้านเนี่ย
ฮะกูกู้มึงตอนไหน
อ่ะเนี่ยค่าบัตรประกันเนี่ย
โอเคบอกวันนี้มาเออกูถ่ายเลย
สิบใบอ่ะ
เอาดีเพื่อนแจ็ค
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เอาอีกแล้วเหรอ
เอาเลยเออเหี้ยเราอีกแล้วไอ้เหี้ยเนี่ย
เอาดี
จริงเพื่อนเจ๊เพื่อนมึงรอหน่อยเพื่อนเดี๋ยวกูไปก่อนเพื่อนฝากจ่ายด้วยเพื่อนใครมีตังค์ก็จ่ายก่อนไหมเฮียเจอกัน
เอาไปเลย
ไอ้เกม
จะจ่ายจะจ่ายกูไม่มีสัตว์
อะไรเพื่อน
กูไม่มี
แล้วมึงติดกูสิบไอ้เหี้ยแปดล้านเลยนะเฮ้ยไอ้เจ็ดล้านเลยนะทั้งนั้น
ติดเหี้ยอะไรกูไม่ติดกูไม่เข้าสภาด้วยมึงเข้าไปคนเดียวกูไม่เข้ากูไปแล้วไอ้สัตว์
เจ็ดล้านนะไอ้เหี้ย
ไปแล้วกูไปแล้วมึงเข้าไปคุยด้วย
เจ็ดล้านนะเพื่อน
เทคไปพี่เหลือกี่บาท
ไหนวะสภาไหนวะวู้ลีลาจัดเลยสภา แล้วนึงคุยกัน สภาไหนครับเนี่ยมายังครับผมจะได้รีบไปแล้วครับ
อีกแก๊งยังไม่มาเลยครับรอมาก่อนนะ
แล้วรออะไรอะครับ ผมผม
รออีกแก๊ง
นี่ไงเขามาแล้วนะเขานั่งอยู่แล้วน่ะ เขามาแล้วครับ เนี่ยผมเนี่ย
ตอนนี้ยังเคสยังไม่จบครับ
อะไรครับผมขอจบครับมันจะไม่จบ
เคสครับเคส
ไม่ถึงยังไง
เคสน่ะ
ไม่มันไม่มีแล้วไม่ใช่หรอ
ต้อง ค่ะ อ้าวเขายังเล่นกันอยู่เลยนะ
ไม่เพื่อนผมยังไม่ได้กดเคสเลยนะไม่เห็นมีใครกดเคสเลย
ไอเจนไอเจนไม่กดเฮียเนี่ยมึงเห็นไปไหนสัก
อ่าเพื่อนโทษที พี่เกมฝากด้วยเพื่อนห้าล้าน
ไอตัวมันน่ะนั่นน่ะวงสภานู่นน่ะไปหาเก็บเอาใครอยู่แก๊ง เอ บี เอ ประกาศเรียกเอาอะ
ปล่อยเลย
มีรถปะล่ะ รถรถรถละนาวอะ
ถ้าจ่ายให้ห้าล้านแล้วไงต่อ เพื่อน
กูไม่รู้เพื่อนจ่ายห้าล้านก็จบไปเพื่อน
เออจบแล้วไงต่อแล้วกูได้อะไร
มันจะได้ตีนอีกสองแก๊งอ่ะ อีกสองแก๊งรอมึงอยู่อ่ะ
อะไรนะแบบ
อีกสองแก๊งรอมึงอยู่อ่ะ
นั่นเดี๋ยวกูเอากำไรแจ็คจ่ายแล้วกันห้าล้านมึงก็มึงก็ติดหนี้แจ็คอยู่ดีเพื่อน
ไม่ติดไม่ติดไอ้เหี้ยไม่เกี่ยวเหี้ยอะไรกูไอ้ตาจ่ายจบแข็งเกี่ยวเหี้ยอะไรกูเพื่อน
เปล่า มันก็ต้องรวมเงินไงเพื่อน
เออก็เก็บเงินแก๊งไง
แล้วมันรวมได้ไหมล่ะตอนเนี้ย
รวมเหี้ยอะไรเมื่อกี้
รวมถึงห้าล้านไหมตอนนี้
ไม่ถึงเพื่อนมีอยู่ห้าหมื่น
เออ
มึงบอกเคยเล่นดีติดไปก่อนได้ไหมไอ้ห้าหมื่น
ไม่ได้เดี๋ยวกูจ่ายเลยเฮียเสี่ยวเพื่อนเดี๋ยวมึงว่าแค่หามาคืนแค่นั้นเองเพื่อน
Sorry
เอางี้ห้าล้านเดี๋ยวกูออกให้มึงก็ไปคุยกับแจ็คเองนะ โอเคไหมเพื่อน
ก็เลยเก็บเงินแก๊งวันละห้าหมื่นไงเพื่อนก็คุยไปแล้วก็คุยไปแล้วเก็บวันที่เจ็ดวันละห้าหมื่น
เออ เราจ่ายให้เราจ่ายให้